ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ ม สี่ ห้า หก นะครับในการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในเรื่องตรรกศาสตร์ ชุดที่สองคือ อี พี สอง ครับ สำหรับ ใน อี พี สี่ เรื่องเซตที่ผ่านมานะครับก็มีคอมเมนต์จากคุณ G Good Real นะครับ ที่ส่งความคิดเห็นมาให้ลงในเนื้อหาเอกนามพหุนาม หอลมคลน ก็คงจะสามารถลงได้หลังจากจบ อี พี สาม ของม สี่ ในชุดนี้ก่อนนะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในเรื่องตรรกศาสตร์ ชุดที่สอง ในวันนี้นะครับ ก็ขอฝาก สมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ สำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีหรือมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และและกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อไปนะครับ ครับมาเริ่มต้น ข้อสอบข้อที่หนึ่งกันเลยครับในชุดที่สองครับ ครับเรามาเริ่มต้นแนวข้อสอบข้อนี้กันเลยนะครับ ให้ P Q และ R เป็นประพจน์นะครับ ถ้า ในวงเล็บ P และนิเสธ Q แล้วในวงเล็บ Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงตัวเลือกที่หนึ่งนิเสธ P หรือ Q ตัวเลือกที่สอง P แล้วนิเสธ R ตัวเลือกที่สาม P และ Q ตัวเลือกที่สี่ Q ก็ต่อเมื่อนิเสธ R มาพิจารณากันเลยนะครับจากโจทย์นะครับที่เขากำหนดว่าเป็นเท็จนะครับเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้วเนี่ยมีเท็จกรณีเดียวครับ นั่นก็คือประโยคด้านหน้าเป็นจริงประโยคด้านหลังเป็นเท็จครับก็อยู่ในรูปถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จนั่นเองเพราะฉะนั้นเราหาได้ต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของตัวหน้านะครับก็คือ P และนิเสธ Q เชื่อมด้วยและเป็นจริงมีกรณีเดียวครับนั่นก็คือจริงและจริงเป็นจริงนะครับตอนนี้เราก็ได้ P เป็นจริงชัดเจนนะครับนิเสธ Q ก็เป็นจริงดังนั้น Q ก็จะเป็นเท็จชัดเจนนะครับทีนี้มาดูประโยคหลังนะครับ Q หรือ R เป็นเท็จก็มีกรณีเดียวครับก็ต่อเนื่องได้นั่นก็คือได้เท็จหรือเท็จเป็นเท็จแสดงว่า Q เป็นเท็จและ R เป็นเท็จนั่นเองก็สรุปได้เลยนะครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จทีนี้เราก็จะนำค่าความจริง P Q R นี้ไปตรวจสอบในตัวเลือกเลยนะครับ จากที่เราได้นะครับ พี คิว อาร์ คือจริงเท็จเท็จ ดูตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ นิเสธ P P เป็นจริง นิเสธ P ก็เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เขาถามหาประพจน์ใดเป็นจริงนั่นเอง ไปดูตัวเลือกที่สองครับ P เป็นจริง R เป็นเท็จ นิเสธ R ก็เลยเป็นจริง เพราะได้จริงแล้วจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็ตัวเลือกนี้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าตัวเลือกที่สาม สี่ผิดยังไงนะครับ ตัวเลือกที่สามนะครับ P และ Q P เป็นจริง Q เป็นเท็จ ก็ได้จริงและเท็จเป็นเท็จ ชัดเจนนะครับ มันจะเป็นจริงกรณีเดียวใช่ไหมครับ จริงและจริงเป็นจริงกรณีเดียว ถ้ามีเท็จนะครับในตัวเชื่อมและก็จะเป็นเท็จทันที จากนั้นดูตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อนะครับ ตัวเลือกที่สี่นะครับ Q เป็นเท็จ R เป็นเท็จ นิเสธ R ก็เลยเป็นจริง ก็ต่อเมื่อต่างกันเป็นเท็จชัดเจนนะครับ ดังนั้นข้อสี่ก็ผิด มันตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ ก็คือตัวเลือกที่สอง ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อแรกก็เป็นเบาๆนะครับ ในการหาตัวเชื่อมนั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับ เรามาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ ในข้อที่สองของเรื่องตรรกศาสตร์ในชุดที่สองกันครับ ครับ ประพจน์ที่อยู่ในรูปท่าแล้วนะครับ ประโยคหน้าก็คือนิเสธ P แล้วประโยคหลังก็คือในวงเล็บ Q แล้ว ในวงเล็บเล็ก R หรือ P สมมูลกับประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้นะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง นิเสธ P หรือ Q หรือ R ตัวเลือกที่สอง P หรือนิเสธ Q หรือ R ตัวเลือกที่สาม P หรือ Q หรือนิเสธ R ตัวเลือกที่สี่ P หรือนิเสธ Q หรือนิเสธ R จำกันได้ไหมครับในเรื่องของสมมูลนะครับที่เคยให้ไว้นะครับ ประพจน์ที่อยู่ในรูปท่าแล้วนี่เราเปลี่ยนได้ นั่นคือเราจะเปลี่ยนท่าแล้วไปเป็นหรือ ขอทบทวนหน่อยนะครับ นี่คือตัวรองครับ นิเสธในวงเล็บหรือคือและ นิเสธจะไปหา P ไปหา Q อย่างนี้ชัดเจนนะครับ นิเสธในวงเล็บ P และ Q ก็เรียกว่านิเสธในวงเล็บและมันก็คือหรือ นิเสธก็จะไปหา P นิเสธของและคือหรือ นิเสธไปหา Q ก็ได้นิเสธ P หรือนิเสธ Q อย่างนี้ นี่คือตัวรองนะครับสองตัว ตัวหลักของเราเนี่ย P แล้ว Q ก็เรียกว่าหน้าแล้วหลัง ก็จะสมมูลกับไม่หน้าหรือหลัง คือหน้าเปลี่ยนหลังคงที่นั่นเองนะครับ ดังนั้นจากประพจน์ของเราฮะตรงนี้ เราจะมาเปลี่ยนท่าแล้วนะตัวหน้าคือนิเสธ P ตัวหลังคือ Q แล้ว ในวงเล็บ R หรือ P หน้าคือนิเสธ P ใช่ไหมครับ เปลี่ยนท่าแล้วไปเป็นหรือหน้าจะเปลี่ยนครับ จากมีนิเสธก็จะไม่มีนิเสธ หรือก็จะคงเดิมชัดเจนนะครับ เนี่ยเปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือแล้ว ตัวหน้าเปลี่ยนจากนิเสธ P มาเป็น P เอานิเสธออกชัดเจนนะครับ ตัวหลังคงที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ตรงที่ขีดเส้นใต้ในตัวหลังตรงนี้นะครับ มันอยู่ในรูปท่าแล้วอีกแล้วครับ ดูเฉพาะในวงเล็บนะครับ ตอนนี้อยู่ในรูปท่าแล้วมี Q เป็นตัวหน้ามีวงเล็บ R หรือ P เป็นตัวหลังครับเราจะมาเปลี่ยนท่าแล้วมาเป็นหรือเห็นชัดไหมครับ ตัวหน้าจาก Q ก็เติมนิเสธ Q เปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือตัวหลัง R หรือ P คงที่ จากนั้นทุกตัวเชื่อมด้วยคำว่าหรือหมดเราก็สามารถตัด P ได้ออกเพราะมันซ้ำ ก็จะได้ P หรือนิเสธ Q หรือ R ตรงกับตัวเลือกที่สองพอดีชัดเจนไหมครับหลักการง่ายๆนะครับเรามีตัวรองใช่ไหมครับคือนิเสธในวงเล็บหรือคือและ กับนิเสธในวงเล็บและคือหรือแล้วเอาไปช่วยในตัวหลักตัวหลักคือตัวท่าแล้วของเรานี่แหละฮะในการเปลี่ยนท่าแล้วเป็นหรือหรือจะเปลี่ยนหรือเป็นท่าแล้วก็ได้ตัวหน้าจะเปลี่ยนตัวหลังจะคงที่คำว่าเปลี่ยนคือมีนิเสธเอานิเสธออกถ้าไม่มีถ้าไม่มีนิเสธเอานิเสธใส่นี่นี่คือคำว่าเปลี่ยน จะเปลี่ยนในรูปแบบนี้นะครับชัดเจนนะครับ ครับ มาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในข้อที่สามของเรื่องตรรกศาสตร์ในชุดที่สองกันต่อเลยนะครับ ครับเรามาดูแนวข้อสอบข้อต่อไปเลยนะครับเป็นเรื่องการสมเหตุสมผลนะครับหรือการสรุปเหตุผลนั่นเอง พิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้เมื่อ P Q และ R เป็นประพจน์ เป็นข้อความแรกครับคือกอไก่นะครับ เหตุที่หนึ่งในวงเล็บใหญ่ P หรือในวงเล็บเล็ก P และนิเสธ R เหตุที่สอง P แล้ว Q ปรากฏผลคือ Q ในการสรุปเหตุผลว่าสมเหตุสมผลหรือไม่นี้เราจะมาพิจารณาจากเหตุที่เป็นจริงครับจะมีกี่เหตุก็แล้วแต่นะครับแต่ละเหตุต้องเป็นจริงทีนี้เราจะไปดูผลว่าเป็นจริงไหมถ้าผลจริงก็สรุปได้ว่าสมเหตุสมผลแต่ถ้าผลเป็นเท็จก็ถือว่าการสรุปผลนั้นไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง มาพิจารณาเลยนะครับจากเหตุที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นจริงนะครับ การที่มันจะเป็นจริงนั่นก็หมายความว่า กรณีนี้นะครับถ้าหาก P เป็นเท็จ เราจะพบว่าในวงเล็บเล็กเท็จและ นิเสธ Q จะเป็นเท็จทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปทราบนิเสธ Q นะครับ เพราะว่า P เป็นเท็จและอะไรก็เป็นเท็จทีนี้เชื่อมด้วยว่าหรือ P อีกก็หรือเท็จอีกได้เท็จหรือเท็จเป็นเท็จดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ P จะเป็นเท็จเพราะฉะนั้น P เป็นจริงแน่นอนดังนั้นเกิด P เป็นจริงครับชัดเจนไหมครับ เพราะ ถ้า P เป็นจริงแล้วดูในวงเล็บเล็กนะครับ P และนิเสธ Q P และนิเสธ Q นี้ P เป็นจริงแล้วเราไม่ได้สนใจนิเสธ Q ในวงเล็บ P และนิเสธ Q นี้เป็นเท็จก็ได้ทีนี้เท็จหรือ P หรือ P ก็คือหรือ P เป็นจริงเพราะฉะนั้นเท็จหรือ จริงก็ได้จริงเห็นไหมครับเราไม่ได้สนใจค่าความจริงของนิเสธ Q แต่ถ้าหาก P เป็นจริงเมื่อไหร่เหตุที่หนึ่งเป็นจริงแน่นอนชัดเจนนะครับตอนนี้สรุปได้ว่า P เป็นจริงเกิด P เกิดขึ้นแน่นอนเราก็จะไปดูเหตุที่สองที่มันเกี่ยวพันกับ P เขาบอกว่า P แล้ว Q ตอนนี้เราทราบแล้วว่า P เป็นจริง คือเกิดตัว P ในการเชื่อมถ้าแล้วนี่ขอเรียกว่าเกิดหน้าสรุปหลัง ตัวหน้าคือ P ตัวหลังคือ Q ตอนนี้หน้าเกิดแล้วครับ นั่นก็หมายความว่าหน้าเป็นจริง P เป็นจริงมัน Q ก็ต้องเป็นจริงแน่นอน เพราะถ้า Q เป็นเท็จจะทำให้เหตุสองเป็นเท็จ ใช่ไหมครับ เพราะถ้าจริงและเท็จเป็นเท็จนั่นเอง ตอนนี้ Q ต้องเป็นจริงนั่นคือถ้าจริงแล้วจริง สรุปแล้ว Q ก็เป็นจริงด้วย จึงสรุปได้ว่าผล Q นั้นเป็นจริง ชัดเจนนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ มันสรุปได้ว่าเป็นจริง ก็ถือว่ามีความสมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าหากน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับ ไม่ชัดเจนในเรื่องการสรุป เหตุผลโดยการสมมูลหรือการหาค่าความจริงอย่างนี้ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนั่นคือการตรวจสอบสัจจนิรันดร์ตามแบบเรียนของเรา นั่นคือกำหนดให้มันเป็นเท็จ ตรวจสอบโดยการขัดแย้ง ถ้าอยู่ในรูปท่าแล้วตรวจสอบครั้งเดียว แต่ถ้าอยู่ในรูปก็ต่อเมื่อต้องตรวจสอบสองครั้งในการเป็นเท็จ การตรวจสอบการเป็นเท็จก็หมายความว่ากำหนดให้ประพจน์นั้น แต่ละเหตุเชื่อมด้วยคำว่าและนี่คือเหตุที่หนึ่งนะครับ เชื่อมด้วยเหตุที่สองด้วยคำว่าและจะมีกี่เหตุก็ช่าง เชื่อมด้วยคำว่าและในแต่ละเหตุ จากนั้นนำเหตุแต่ละเหตุที่เชื่อมด้วยและไปเชื่อมกับผลด้วยคำว่าถ้าแล้ว จากนั้นกำหนดให้มันเป็นเท็จ ดูว่ามันขัดแย้งไหม ถ้าขัดแย้งก็ถือว่าเป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าไม่ขัดแย้งถือว่าที่เป็นเท็จนี้มันเป็นเท็จได้ ในเมื่อเป็นเท็จได้ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะมันมีกรณีที่เป็นเท็จนั่นเอง เราจะไปตรวจสอบ กรณีกันดูนะครับ ครับ นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือการตรวจสอบสัจจนิรันดร์นะครับ ว่าประพจน์ในเหตุที่แต่ละเหตุเชื่อมด้วยคำว่าและ และนำมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับผลเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ก็หมายความว่าการสรุปนั้นสมเหตุสมผล ถ้าไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็ไม่สมเหตุสมผล ทีนี้เราจะมาตรวจสอบนะครับ อยู่ในรูปท่าแล้วประพจน์หน้าต้องเป็นจริง ประพจน์หลังถึงเป็นเท็จ เพราะถ้าจริงแล้วเท็จมีเท็จกรณีเดียวอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราได้ Q แล้วเป็นเท็จใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะแทนค่า Q ลงใน ตัว ประพจน์หรือข้อความข้างหน้านะครับ ประพจน์ด้านหน้านะครับ เป็นตัวเชื่อมและ เป็นจริงก็ได้จริงและจริงเป็นจริงนั่นเองที่จะเป็นจริง เพราะเราวางค่าความจริงให้ตรงกับตัวเชื่อมใหญ่นะครับ ทีนี้เราจะทราบว่า P แล้ว Q นี่เป็นจริง แต่ Q เป็นอะไรแล้วครับ ตอนนี้ที่เราทราบ Q เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเชื่อมท่าแล้วตรงนี้ตัวหน้ามีสิทธิ์เป็นจริงไหมไม่ได้ครับ เพราะตัวหน้าต้องเป็นเท็จ เท็จหรือแล้วเท็จถึงจะเป็นจริงอย่างนี้ ก็สรุปได้ว่า P เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะแทนค่า P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จในประพจน์แรก ที่เป็นจริง นะตรงนี้ตัวเชื่อมหรือนี่มีจริงหลายกรณี เพราะฉะนั้นเราจะแทนประพจน์ย่อย P ด้วยเท็จ Q ด้วยเท็จนิเสธ Q นิเสธเท็จก็เลยเป็นจริงอย่างนี้ทีนี้ P และนิเสธ Q ก็เลยได้เท็จและจริงผลออกมาก็เลยเป็นเท็จนะครับทีนี้ P ด้านหน้าเป็นอะไรครับตรงนี้ P เป็นเท็จเชื่อมด้วยคำว่าหรือเท็จหรือเท็จออกมาเป็นอะไรครับเท็จหรือเท็จออกมาเป็นเท็จ เราจะพบว่าค่าความจริงที่เราหาได้ กับที่ ได้ในตอนแรกนั้นมันเป็นจริงขัดแย้งกันครับถ้าขัดแย้งกันอย่างนี้ถือว่าเกิดกรณีที่เป็นเท็จที่กำหนดไว้ในตอนแรกนั้นไม่ได้เห็นไหมครับมันจะขัดแย้งในตัวเชื่อมหรือขัดแย้งในประพจน์ พี คิว อาร์ ก็ได้ ตอนนี้มันขัดแย้งตรงตัวเชื่อมก็ได้นะครับ การขัดแย้งอย่างนี้ถือว่าเป็นสัจจานิรันดร์เมื่อเป็นสัจจานิรันดร์ถือว่าประพจน์นี้ การสรุปมีความสมเหตุสมผลชัดเจนไหมครับ ก็จะตรงกับที่เราสรุปไว้เนี่ยแต่ตอนแรกชัดเจนนะครับ ครับเรามาพิจารณาการสรุปเหตุผลต่อนะครับในข้อขอไข่นะครับกำหนดเหตุที่หนึ่งมานะครับนิเสธ P แล้ว R เหตุที่สองนิเสธ R หรือ S และมีเหตุที่สามอีกนะครับนิเสธ S นั่นเองปรากฏผลเป็น P อย่างนี้ อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะครับว่าการสรุปเหตุผลนี้จะสมเหตุสมผลหรือไม่ก็เกิดจากแต่ละเหตุเป็นจริงถ้าทำให้ผลเป็นจริงก็แสดงว่าสมเหตุสมผล แต่ถ้าทุกเหตุเป็นจริงแล้วทำให้ผลเป็นเท็จแสดงว่าการสรุปเหตุผลนั้นไม่สมเหตุสมผล เรามาพิจารณาเลยนะครับทั้งสามเหตุตัวไหนนะครับที่หา ค่าความจริงได้ง่ายนั่นก็คือเหตุที่สามครับนิเสธ S เป็นจริงครับนี่เราได้ก่อนเลยนะครับ เพราะตัวอื่นนั้นมันมีหลายประพจน์นะครับทำให้พิจารณาลำบากเพราะหาหาเหตุที่มีประพจน์เดียวนั่นเองนะครับนิเสธ S เป็นจริงเราบอกต่อได้อีกก็ได้นะครับว่า S เป็นเท็จนั่นเอง ทีนี้ไปดู เหตุไหนครับที่เกี่ยวพันกับ S ครับเหตุที่สองครับเนี่ยนิเสธ R หรือ S นะครับตอนนี้ S เป็นเท็จแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนิเสธ R ต้องเป็นจริงแน่นอนครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงหรือเท็จมันถึงจะได้จริงในเมื่อนิเสธ R เป็นจริง R ก็ต้องเป็นเท็จนั่นเองตามความหมายใช่ไหมครับไปดูในเหตุที่หนึ่งนะครับตอนนี้นิเสธ P แล้ว R ตรงนี้จะสมมูลกับนิเสธ R แล้ว P เห็นไหมครับเราต้องเอาเรื่องความสมมูลมาช่วยด้วยได้นะครับ ทำไมถึงสมมูลกันครับดูที่ต้นเหตุนะครับนิเสธ P แล้ว R อยู่ในรูปหน้าแล้วหลัง จะสมมูลกับรูปท่าแล้วเหมือนเดิมคือบทแย้งกับนิเสธหลังแล้วนิเสธหน้าเห็นไหมครับ ตอนนี้หลังเราคือ R นิเสธหลังก็คือนิเสธ R นิเสธหน้าก็คือนิเสธนิเสธ P ก็คือ P นั่นเองชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่านิเสธ R เป็นจริงเพราะฉะนั้น P ต้องเป็นอะไรครับเชื่อมด้วยท่าแล้ว P ก็ต้องเป็นจริงนะครับมันถึงจะทำให้เหตุ ที่หนึ่งนี้เป็นจริงใช่ไหมครับจริงแล้วจริงเป็นจริงนั่นเอง ทีนี้เราจะพบว่า P เป็นจริงใช่ไหมครับผลบอกว่า P เพราะฉะนั้นก็ สรุปได้ว่าสมเหตุสมผลเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ ถ้าหากเราเข้าใจในเรื่องของความ สมมูลนะครับและการหาค่าความจริงได้แล้วนะครับอาศัยตัวเชื่อมกับการสมมูลนะครับเราจะทำให้การสรุปเหตุผลนี้ได้ง่ายแต่ถ้าหากเราไม่ถนัดตรงนี้ก็ต้องไปนำเหตุแต่ละเหตุเชื่อมด้วยคำว่าและ แล้วเชื่อมกับผลด้วยคำว่าถ้าแล้วและตรวจสอบการเป็นสัตยนิรันดร์โดยข้อขัดแย้งเหมือนข้อที่แล้วก็ได้นะครับ ครับสรุปแล้วข้อความนะครับ ทั้งกและขอเป็นไงบ้างครับ จะพบว่ากก็สมเหตุสมผลขอก็สมเหตุสมผลดังนั้นก็ ตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับในข้อสอบชัดเจนนะครับนี่คือข้อสอบนะครับก็จะประมาณอย่างนี้ครับ ครับเรามาพิจารณาต่อนะครับในแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ข้อที่สี่ ในเรื่องตรรกศาสตร์ชุดที่สองกันต่อครับ ครับในเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องการสรุปเหตุผลต่อนะครับเพื่อที่จะได้ให้น้องๆหนูๆฝึกให้คล่องเลยนะครับ พิจารณาการให้เหตุผลต่อไปนี้กไก่ เหตุที่หนึ่ง P แล้วในวงเล็บ Q แล้ว R เหตุที่สอง P เหตุที่สามนิเสธ T แล้ว Q ผลคือ R แล้ว T เหมือนเดิมนะครับในการสรุปเหตุผล เราจะให้เหตุแต่ละเหตุนั้นเป็นจริงและไปดูผลว่าจริงไหมถ้าผลจริงก็ถือว่าสรุปสมเหตุสมผลถ้าผลเป็นเท็จแสดงว่าการสรุปนั้นไม่สมเหตุสมผลนะครับ เราจะพบว่าเหตุที่สองครับมี P ตัวเดียวโดดๆดังนั้นเราจะได้ P เป็นจริงขึ้นมาก่อนเลยนะครับตรงนี้ ประพจน์ไหนครับเหตุไหนที่มี P ครับก็คือเหตุที่หนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ P เป็นจริงแล้วเพราะฉะนั้น เชื่อมด้วยถ้าแล้วหลังคือ Q แล้ว R ก็ต้องเป็นจริงแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่าจริงแล้วจริงจึงจะเป็นจริงนั่นเอง ตอนนี้ Q แล้ว R เป็นจริงนะครับ Q แล้ว R เป็นจริงนี่มีหลายกรณีใช่ไหมครับมันอาจจะจริงแล้วจริงก็ได้หรือเท็จแล้วเท็จก็ได้ก็เป็นจริง ทีนี้เราจะไปพิจารณาเหตุที่สามนะครับ นิเสธ T แล้ว Q ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะนำ เหตุที่หนึ่งที่เกิดจากการสมมูลคือ Q และ R นี่มาเชื่อมต่อนะครับมันเชื่อมต่อกันได้นะครับ จากเหตุสามก็มาเหตุหนึ่งนั่นเองก็คือนิเสธ T แล้ว Q และ นิเอ่อและ Q แล้ว R ตรงนี้มันจะต่อเนื่องเห็นไหมครับ คือนิเสธ T ไป Q และ Q ไป R ตรงนี้เราสรุปเหมือนว่าหนึ่งไปสอง สองไปสามก็สรุปว่าหนึ่งไปสามนั่นก็คือนิเสธ T ไป R เห็นไหมครับมันจะข้าม Q ไปเลยเพราะ Q เป็นตัวเชื่อมได้นะครับตรงนี้สมมูลกันสรุปนิเสธ T แล้ว R เป็นจริงคือมันเชื่อมผ่าน Q ได้นั่นเองถ้าอยู่ในรูปท่าแล้วนะครับ จากนั้นเราจะพบว่า สรุปบทแย้งกลับได้ นิเสธ T คือหน้าแล้ว R คือหลังก็จะสมมูลกับไม่หลังแล้วไม่หน้าเพราะหลังคือ R ไม่หลังก็คือนิเสธ R ไม่หน้าก็คือนิเสธนิเสธ T ก็คือ T สรุปได้ว่านิเสธ R แล้ว T เป็นจริงนะครับแต่ทีนี้ผลเขาบอกว่า R แล้ว T ฉะนั้นมันก็เลยเป็นเท็จนะครับเพราะมันต่างกันตรงที่นิเสธ R กับ R เห็นชัดไหมครับตัวหลังนั้น มันเป็น T อยู่แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นการสรุปเหตุผลนี้จึงไม่สมเหตุสมผลนะครับ ชัดเจนนะครับเพื่อให้ชัด เดี๋ยวลองกำหนดผลใน R แล้ว T นะครับให้ T เป็นอะไรครับเป็นเท็จเห็นไหมครับท่านนิเสธ R มันเป็นจริงมันก็จริงแล้วเท็จเป็นเท็จเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้นิเสธ R ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ เพราะ R อาจจะเป็นเท็จก็ได้ R อาจเป็นจริงก็ได้มันก็เลยไม่สมเหตุสมผลเพราะมันจะเกิดกรณีจริงและเท็จก็ได้นั่นเองนะครับรูปของ R แล้ว T นะครับ ครับมาพิจารณากันต่อในการสรุปเหตุผลในข้อขอไข่นะครับเหตุที่หนึ่ง P แล้วในวงเล็บ Q แล้วนิเสธ S เหตุที่สอง P และ S ปรากฏผลคือ Q เหมือนเดิมนะครับในการสรุปเหตุผลจะสมเหตุสมผลหรือไม่ ก็เกิดจากเหตุแต่ละเหตุเป็นจริงและผลเป็นจริงก็สมเหตุสมผลแต่ถ้าผลเป็นเท็จก็ถือว่าไม่สมเหตุสมผลเรามาพิจารณากันเลยนะครับจากเหตุสองครับ ตัวเชื่อมและนี่หมายความว่าเป็นจริงตลอดนะครับจริงและจริงเป็นจริงไงครับมันมีกรณีเดียวเพราะฉะนั้น P และ S ก็หมายความว่าจริงและจริงเป็นจริงแสดงว่า P เป็นจริง S ก็ต้องเป็นจริงนั่นเองมันถึงจะทำให้เหตุสองเป็นจริงชัดเจนไหมครับเห็นไหมครับกรณีที่เรามีตัวเชื่อมที่เข้าใจนะครับเราก็นำมาใช้ในเรื่องของการสรุปเหตุผลได้นะครับตัวเชื่อมและเป็นจริงกรณีเดียวนะครับอีกทีหนึ่งจริงและจริงเป็นจริงดังนั้น P ก็เลยเป็นจริง S ก็เลยเป็นจริงได้นั่นเอง จะเป็นเท็จไม่ได้เลยทั้งทั้งสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ตัวไหนครับที่สัมพันธ์กับ P กับ S ครับ อ่าก็มีเหตุเดียวครับเหตุหนึ่ง P เป็นจริงแล้วใช่ไหมครับนั่นคือหน้าเป็นจริงหลังครับเชื่อมด้วยท่าแล้วก็ต้องเป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้น Q แล้วนิเสธ S ก็ต้องเป็นจริงใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณาเหตุหนึ่งกับเหตุสองนะครับเราได้ Q แล้วนิเสธ S เป็นจริงใช่ไหมครับ ตรงนี้จะสมมูลกับ S แล้วนิเสธ Q เป็นไงครับเป็นเรื่องการสมมูลในรูปท่าแล้วเปลี่ยนมาเป็นท่าแล้วก็คือบทแย้งกลับ ขอเรียกว่า Q แล้วนิเสธ S นี่คือหน้าแล้วหลังจะได้อะไรครับไม่หลังแล้วไม่หน้าเห็นไหมครับ ไม่หลังก็คือนิเสธนิเสธ S ก็ได้ S ไม่หน้าก็คือนิเสธ Q ก็สรุปได้ S แล้วนิเสธ Q อย่างนี้ปรากฏว่า S เป็นจริง เชื่อมด้วยท่าแล้วเพราะฉะนั้น นิเสธ Q ก็เป็นจริงด้วยใช่ไหมครับเพราะ S เป็นจริงนิเสธ Q เป็นเท็จไม่ได้เพราะจะทำให้ประโยคนี้เป็นเท็จเพราะฉะนั้นนิเสธ Q เป็นจริง ไปบอกว่าผลคือ Q ไม่ได้นะครับเพราะนิเสธ Q เป็นจริง Q ก็เป็นเท็จนั่นเองดังนั้นผลจึงสรุปได้ว่าไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง ชัดเจนนะครับ พิจารณาคำตอบกันเลยนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับจากคำถามข้อหนึ่งกอไก่สมเหตุสมผลขอไข่สมเหตุสมผล ข้อสองกอไก่สมเหตุสมผลขอไข่ไม่สมเหตุสมผล ข้อสาม ตัวเลือกที่สามครับกอไก่ไม่สมเหตุสมผลขอไข่สมเหตุสมผลตัวเลือกที่สี่กอไก่ไม่สมเหตุสมผลขอไข่ไม่สมเหตุสมผลเป็นไงครับจากที่เราสรุปไว้นะครับเราจะพบว่าเราสรุปได้ว่าทั้งกและขอไม่สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นจึงตรงกับตัวเลือกที่สี่อย่างนี้ชัดเจนไหมครับ ครับมาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับในข้อที่ห้าในเรื่องตรรกศาสตร์ชุดที่สองกันครับ ครับคราวนี้เป็นเรื่องของตัวบ่งปริมาณนะครับ ข้อใดข้างล่างนี้ไม่ใช่นิเสธของข้อความ for some x ซึ่ง px และนิเสธ qx ตัวเลือกที่หนึ่ง for all x ซึ่งนิเสธ px หรือ qx ตัวเลือกที่สอง for all x ซึ่งถ้า px แล้ว qx ตัวเลือกที่สาม for all x ซึ่งถ้านิเสธ qx แล้วนิเสธ px ตัวเลือกที่สี่ for all x ซึ่ง px หรือนิเสธ qx สัญลักษณ์ for all for some ตรงนี้น้องๆหนูๆคงชัดเจนแล้วนะครับทบทวนทีหนึ่งนะครับ for some เครื่องหมายเหมือน e กลับหลังอย่างนี้นะครับก็คือบางตัวมีไหมมีบางตัวไหมขอให้มีตัวเดียวก็ใช้ได้ สำหรับ for all เหมือน a กับหัวตรงนี้ก็คือต้องทุกตัวสัญลักษณ์อย่างนี้หมายความทุกตัวนะใช้กับทุกตัวนั่นเอง เรามาพิจารณาเลยนะครับจากโจทย์ใช่ไหมครับ เราจะไปหานิเสธเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่นิเสธแต่เราจะไปหาตัวที่เป็นนิเสธเลยนะนิเสธของ for some x แล้วก็เติมนิเสธใส่ด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับในการหานิเสธนะครับนิเสธของอะไรก็แล้วแต่เราจะเติมนิเสธใส่ด้านหน้าประพจน์นั้นตอนนี้มีประพจน์เดียวนะครับ คือ px กับ qx เนี่ยมันอยู่ข้างในนะก็ถือว่าเป็นประพจน์เดียวที่มีหนึ่งบ่งตัวบ่งปริมาณนะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะมาแปลความหมายของคำว่านิเสธ for some นิเสธ for some ตรงนี้มันก็คือ for all ครับเนี่ยแค่นั้นเองนะครับนิเสธ for some คือ for all นิเสธ for all คือ for some จากนั้นนิเสธจะเข้าไปข้างในแทนนะครับเห็นไหมครับ จะได้นิเสธด้านในนะครับ ก็ในทั้งประโยคเลยก็จะใส่วงเล็บไว้ px และนิเสธ qx ทีนี้เราจะพบว่ามันเป็นนิเสธในวงเล็บและครับตรงนี้มันก็จะสมมูลกับใครครับ นิเสธในวงเล็บและก็คือหรือเห็นไหมครับพอนิเสธเข้าไปหา px ก็จะเปลี่ยนและเป็นหรือจากนั้นนิเสธเข้าไปหาตัวหลังจะเป็นนิเสธซ้อนครับนิเสธนิเสธ q ก็จะได้ qx อย่างนี้ ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงตัวนะครับก็ถือว่าตัวเลือกที่หนึ่งเป็นนิเสธนะครับ ของข้อความนี้ แต่ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนหรือเป็นถ้าแล้ว เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนหรือเป็นถ้าแล้วจำได้ไหมครับ ประโยคหน้าเปลี่ยนหน้าคือนิเสธ พี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเราก็เอานิเสธออก ก็จะได้ พี เอ็กซ์ และ คิว เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เป็นไงครับ ตรงนี้ตรงกับตัวเลือกไหนครับ ก็จะตรงกับตัวเลือกที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกหนึ่งกับตัวเลือกสองนี้สมมูลการเป็นนิเสธของในโจทย์เลยนะครับ ทีนี้จำได้ไหมครับ บทแย้งสลับ พี เอ็กซ์ แล้ว คิว เอ็กซ์ ก็คือหน้าแล้วหลังก็จะแย้งสลับกับใครครับ ไม่หลังแล้วไม่หน้า ก็จะตรงกับตัวเลือกที่สามพอดีเลย เห็นชัดไหมครับ ของเราคือ พี เอ็กซ์ แล้ว คิว เอ็กซ์ หน้าแล้วหลังก็จะได้กับไม่หลังแล้วไม่หน้า ก็คือนิเสธ คิว เอ็กซ์ แล้วนิเสธ พี เอ็กซ์ ตัวเลือกที่สามก็เลยถูกต้อง ดังนั้นเหลือตัวเลือกเดียวครับ ก็คือตัวเลือกที่สี่ครับ ไม่ใช่นิเสธของข้อความที่กำหนดมาให้ เพราะมันตรงข้ามหรือใส่นิเสธผิดที่ กับข้อหนึ่งเห็นไหมครับ ของเราที่ถูกต้องใส่นิเสธที่ พี เอ็กซ์ แต่ที่ผิดไปใส่นิเสธที่ คิว เอ็กซ์ ก็เลยผิดอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเป็นเรื่องของตัวบ่งปริมาณนะครับ for some for all มันก็อยู่ในเรื่องของการสมมูล เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือจำได้ไหมครับ ตัวหลักเลย เปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือ เปลี่ยนหรือเป็นถ้าแล้ว ตัวหน้าคง ไอ้ตัวหน้าเปลี่ยนหลังคงที่ หรือบางทีอาจจะมีตัวอะไรครับ ตัวรองมาช่วย นิเสธในวงเล็บและคือหรือ นิเสธในวงเล็บหรือคือและอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับ ตัวรองมาช่วยตัวหลักอย่างนี้ ตัวโกงที่เคยแนะนำไปแล้วไม่อยากให้ใช้ ชัดเจนนะครับ ครับ ในวันนี้น้องๆหนูๆก็คงจะมีประสบการณ์ในการทำข้อสอบนะครับ ก็คงจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ และพบกันใหม่นะครับในเรื่องตรรกศาสตร์ชุดที่สาม ในข้อสอบคณิตศาสตร์เตรียมเข้ามหาวิทยาลัย ครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากคำคมไว้ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับ คือข้อสอบคณิตศาสตร์เข้ามหาวิทยาลัยในเรื่องตรรกศาสตร์ ในชุดที่สาม คือ อี พี สาม หรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ